หมุนค่ะ ยืนค่ะ ถ่ายรูปค่ะ ยิ้มค่ะ ไปต่อค่ะลูก
แต่แต่ว่าสอนมัน
ยิ้มค่ะ ถ่ายรูปค่ะ เดินต่อค่ะลูก ถือพานด้วยค่ะ พ่อกี่นาทีแล้ว พ่อดูเวลาด้วยหน่อย พ่อก็ดูแต่โทรศัพท์ดิอ่ะ ไปต่อนะลูกไป
สี่สิบเอ็ดวิ
นี่ เวลาหมุนปุ๊บ หมุนปุ๊บ เท้าหนูต้องมาอย่างนี้นะลูก เท้าเราจะไม่กลางๆนะลูก โอเคไหมคะ ไปต่อค่ะ หนึ่งสอง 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 หนึ่งสอง